สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะครับกับ 2 สูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับที่เข้าตัวชนมานะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ1 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก 61 นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข 1 2 สูตรไม่ผิดตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับก็จะเข้ามาที่ตัวชน ของงวดที่แล้วสูตรนี้ชนกันอยู่3ตัว170นะครับเข้ามาที่เลข1นะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าทั้ง2สูตรนะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในงวดนี้ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเกิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออก 21 นะครับ จากสูตรที่2นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดติดนะครับที่เข้ามา แต่ทั้ง2สูตรนี้ที่ลงเทียบชนกันก็2งวดล่าสุดนะครับ16 พฤศจิกายนนะครับ ชนกันที่เลข8กับเลข9เข้ามาแล้วก็ของงวดที่แล้ว1 ธันวาคมนะครับชนกัน3ตัวนะครับ เดี๋ยวของงวดนี้นะครับเรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่1นะครับสูตรนี้สถิติถือว่าเดินดีนะครับเข้ามายาวนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวเลข5ตัวนี้ก็เยอะอยู่นะครับ เราก็ต้องมาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับ สถิติของสูตรที่1นะครับสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออก717นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามา สถิติยังไม่ผิด งวดแรกที่ลง16 กันยายนนะครับเข้ามาจากงวดนี้นะครับที่ลงเห็นผลงานนะครับ ที่เข้ามาก็1 2 3 4 5 แล้วก็6งวดติดนะครับที่ลงเห็นผลงานจริงๆนะครับ6งวดติด ของงวดที่แล้วกับผลรางวัลที่ออก61นะครับ เลข1เข้ามา ของงวดนี้ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับบวกหลักพัน และก็บวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่1นะครับ หลักแสนก็คือเลข6หลักพันเลข9นะครับ หลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1นะครับหลักร้อยคือเลข6หลักสิบคือเลข2 3ตัวหน้า3ตัวท้ายนี้ให้ดูตามถ่ายทอดสดนะครับถ้า ไม่ได้ดูตามถ่ายทอดสดไปดูตามใบตรวจงวดนี้อาจจะมีสลับกันนะครับเพราะอย่างเลขหน้าครั้งที่1นะครับผลรางวัลที่ออก626ครั้งที่2 559นะครับบางอันใบตรวจหรือเขาก็จะเอา559มาไว้ข้างหน้านะครับ ก็จะไม่ตรงกันนะครับก็จะงงนะครับ ถ้าเรามาคิดคำนวณมันก็จะไม่ตรงกันแต่ถ้าตรวจรางวัลก็ถูกเหมือนกันนะครับ9 6บวก9เป็น15 15บวก6เป็น21 21บวก2เป็น23นะครับได้เลข3สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น6 9 2 5 1 2 3 4 5ตัวนะครับ16ธันวาคมนะครับ67จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับกับสูตรนี้นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรเก่าที่เข้ามานะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่เอามาเทียบชน สถิติของสูตรนี้เข้ามาทีหลังนะครับเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก21นะครับเทียบชนจากงวดที่ออก21นะครับ งวดแรกที่ลง16พฤศจิกายนนะครับแล้วก็1ธันวาคมนะครับ2งวดที่เราเห็นผลงานนะครับกับสูตรนี้ กับผลรางวัลที่ออก61นะครับ เลข1 เป็นตัวเลข5ตัวเหมือนกันนะครับ ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับบวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10เลขหน้าครั้งที่2แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ6บวก6นะครับเป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก6เป็น23นะครับได้เลข3สูตรนี้เพิ่มไปนะครับทีละ1แต้ม3ก็จะเป็น4 5 6 7 16ธันวาคมนะครับ67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยล่าง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชน ก็จะมีเลข3เลข4ไม่มีมีเลข5มีเลข6ชนกันอยู่3ตัวนะครับ ชนกันที่ เลข3เลข5แล้วก็เลข6นะครับ16ธันวาคม67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้ง2สูตรนะครับจะไปต่อหรือเปล่า ถ้าทั้ง2สูตรไม่ผิดก็จะมาที่ตัวชนนะครับ แต่ถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนี่ตัวชนก็จะผิดนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ หรือใครมี หลัก10อยู่ในใจก็ลองไปเลือกดูจับดูนะครับหลัก10ชุดแรกก็ลงให้ดูแล้วนะครับเป็นคลิปแรกนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกัน ใครชอบหลักหน่วยก็ลองไปจับดูนะครับกับหลัก10จะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ เบื้องต้น จริงๆก็อยากให้ดูไปก่อนนะครับ อยากให้ดูไปหลายๆสูตรเดี๋ยวค่อยมา เปรียบเทียบค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นก็เอาสูตรที่เข้ามาให้พิจารณาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันกับภาพรวมในตอนท้ายๆอีกทีหนึ่งนะครับ ในชุดสรุป เบื้องต้นก็ เอาตามที่ชอบนะครับใครชอบตัวไหนก็ลองไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ